สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีชาวสวัสดีชาวราศีธนูนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือการอ่านคำทำนายไพ่ของชาวราศีธนูเกี่ยวกับเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขออนุญาตที่มาทำคลิปให้ล่าช้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้โอ้งานติดติดงานเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เปิดสอนอยู่นะคะ เปิดสอนการอ่านไพ่นะคะ การอ่านไพ่การดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ ตอนนี้ยังทันอยู่นะ สองร้อยแปดสิบแปด บาท นะคะ ไม่ใช่สอนแค่อ่านความหมายไพ่เท่านั้นนะคะ แต่ยังสอนช่องทางของการสร้างรายได้จาก การดูดวงนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการดูดวงหรือการศาสตร์การอ่านไพ่ยิปซี นะคะ แล้วก็การปรับพลังงานการล้างพลังงานด้วยนะคะ ถ้าใครถ้าใครสนใจเรียนดูไพ่นะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ ยังทันอยู่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าการอ่านคำทำนายดวงนะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นให้รับแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตดูพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเพื่อรับพลังงานดีๆนะคะ หรือ คนที่โดยเฉพาะคนที่ เกิดราศีธนูนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้นะคะว่าราศีธนู อยู่ในช่วงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานนะคะ ขอให้ออกมาดีส่งพลังงานดีๆมานะคะ ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ Nine of Wands นะคะ เตรียมเตรียมออกเดินทางนะคะ เด่นเรื่องงานมากๆนะคะ King of Wands พลังงานนะคะ โอ้ ไฟในการทำงานไฟในการหาเงิน ของชาวราศีธนูนะคะโอ้ มีแต่ไพ่ไม้เท้านะคะ ไม้เท้าเด่นเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือการ การงานต่างประเทศนะคะ แฮงแมน โอ้พลังงานใต้ไพ่สามดาบนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีธนูที่เข้ามาดู ในคลิปนี้นะคะ ใน อี พี นี้ก็คือว่าคุณมุ่งมุ่งเน้นเรื่องงานมากนะคะ หรือว่าคิดเรื่องงานมากนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องงานบางคนนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าทำงานเกินมากเกินไป หนักมากเหนื่อยมาก อยากพักอยากหยุดนะคะ หรือบางคนจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้เยอะนะคะ แต่อยู่ที่บางคนอาจจะเบื่อหน่ายในงานนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ชีวิตมันมีแต่งานแต่งานเลยนะคะ โดยเฉพาะ เนี่ยบางทีเกี่ยวกับหัวหน้างานก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่การเดินทางในการทำงานนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยคุณรู้สึกล้าแต่ถามว่าได้ไหมได้ได้ดีนะคะการทำงานเป็นไปได้ดีเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบเลยแหละของหัวหน้างานหรือว่าของลูกค้าหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็การทำงานของคุณนะคะคุณมุ่งมั่นถึงความสำเร็จมากๆบางคน เอ่อเขาเรียกว่ามีการ มุ่งมั่นทำงานทำธุรกิจนะคะสร้างงานสร้างธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ย โดยเฉพาะบางคนอาจจะ คิดวางแผน ไปทำงานต่างประเทศก็มีนะคะต่างประเทศก็ได้หรือเป็นธุรกิจของตัวเองก็ได้ระหว่างประเทศต่างต่างชาติต่างภาษานะคะหรือเป็นงานออนไลน์ก็ได้นะคะแต่อันนี้เหมือนกับว่าบางคนส่วนมากเนี่ย คิดไปไกลถึงว่าข้ามน้ำข้ามแดนข้ามทะเลไปนะคะคือถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะไปอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณคิดอะค่ะ แล้วถ้าคุณมุ่งมั่นอะมันสำเร็จแปดไม้เท้ามาแบบพุ่งทะยานเลยนะคะการงานของคุณนี่พุ่งทะยานเลยนะคะบางคนอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเลื่อนระดับฐานะในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคุณมีแต่งาน มากๆนะคะแต่งานบางคนอ่ะมันทำให้เบื่อมากๆบางคน เบื่องานเหนื่อยในงานนะคะ ก็เลยเหมือนคิดอยากจะ ออกอยากจะเปลี่ยนงานหรืออาจจะย้ายงานย้ายถิ่นย้ายฐานเลยก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะแค่โยกย้าย อ่าเขาเรียกว่า แผนก <laughs> ประมาณนั้นนะคะ มีความเหนื่อยอยู่นะคะแต่ว่าเหนื่อยแล้วหยุดไหมก็ไม่ได้หยุดนะ นะคะยิ่งเหนื่อย ก็ยิ่งทำเพราะว่าเหมือนคุณมีอะไรมีแรงบันดาลใจมีความ มุ่งมั่นอยู่ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะหมาป่วยช่วงนี้มันก็เลย งอแงนิดนึงนะคะ ขออภัยที่เสียงดังอ่าพลังงานดีมากๆนะคะพักผ่อนหน่อยนะคะ ถ้าใครมุ่งมั่นทำงานในช่วงนี้ขอให้พักผ่อนหน่อยเพราะว่า มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้หรือว่าภูมิคุ้มกันอ่อนแอได้ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับพวกระบบทางเดินหายใจระบบหลอดเลือดด้วยนะคะเนี่ย หัวเนี่ยนะคะ แล้วพลังงานใต้ไพ่มันเป็นสามดาบไงมันอาจจะเกี่ยวกับเส้นสมองเกี่ยวกับความดันก็ได้นะคะฉะนั้นพักผ่อนให้มากๆรีแลกซ์นะคะ ชัดมากเลยนะเนี่ย พักผ่อนมากๆนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีอะไรให้เราได้ดีใจได้ชื่นใจกันบ้างนะคะ อ่าสิ่งที่คุณเหนื่อยสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเบื่อก็ได้เหนื่อยก็ได้หรือแบบมันไม่มีความสุขอะค่ะ บางทีคุณทนมานานแล้วเนาะมันถึงเวลาที่คุณจะได้ออกจากความรู้สึกนั้นแล้วนะคะอาจจะเป็นการย้ายโยกย้ายจริงๆหรืออาจจะแบบเออทำใจได้หรือแบบ ออกจากตรงนี้นะคะเนี่ยคุณจะมีความสงบนิ่งในใจนะคะหรือบางคนอาจจะ ไปเรียนรู้ต่อยอดเพิ่มเติมในการที่คุณจะ สร้างเงินสร้างรายได้หรือว่า up นะคะ up skill เพื่อเพิ่มเงินเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองนะคะคุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะคะบางคนไป take course สั้นๆนะคะการเรียน ไพ่สองดาบ เรามาดูว่า จะเป็นยังไงขออนุญาตปิดไพ่สองดาบนะคะ เพราะพี่หมากเขา <laughs> จะบอกว่าวันนี้นะคะวันนี้ เพจนี้โดน อ่าไม่ให้เข้าใช้ตั้ง เพิ่งเพิ่งเข้าใช้ได้เมื่อกี้นะคะคิดว่าจะ โอ้โดนโดนยาวเนาะ โดนแบนหรือเปล่าหรือโดนบล็อก นะคะเพิ่งกลับเข้ามาได้เพิ่งกลับเข้ามาใช้งานเพจนี้ได้นะคะก็เลยรีบทำให้เลย นะคะ Devil นะคะสุดท้าย อ่าเรามาดูกันซิว่า พฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมความเหนื่อยความล้าของคุณนะคะคุณจะเริ่มปรับสมดุลได้เนี่ยทั้งไพ่ The Hermit ขึ้นมาทั้ง Temperance ขึ้นมานะคะหรือแม้แต่การวางเฉยของคุณนะคะคือคุณจะ เหมือนทำใจได้เหมือนจะไม่อะไรกับใครที่มาวุ่นวายหรือว่างานของคุณแล้วนะคะคือถ้ามันเหนื่อยมากคุณก็จะพัก ถ้ามันทุกข์มากคุณก็จะออกประมาณนี้ค่ะหรือถ้าคุณไปไหนไม่ได้หรือคุณยังต้องอยู่ที่เดิม คุณก็จะปรับปรับตัวปรับสมดุล คือคุณจะเข้ามาจัดการ จิตใจของตัวเองเข้ามาจัดการตัวเองนะคะถ้าคุณจัดการคนอื่นไม่ได้เนาะมันเกิดความสงบในหัวใจในจิตในใจนะคะหรือบางคนอาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจในธรรมชาตินะคะ Devil ขึ้นมาระวังการ ลุ่มหลงอะไรสักอย่างนะคะหรือว่า ระวังความคิดที่มันคิดซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ให้คุณ เนี่ยพยายามชั่งใจถ้ามีใครมาชวนหรือถ้ามีใครมาจีบมาชอบหรือมาทำเหมือนทำดีกับเราเนี่ยก็ให้ชั่งใจด้วยนะคะไพ่ Devil ขอขยายได้ไหมขอขยายดีกว่าเนาะ Devil มาทำไม เพราะว่าเขาขึ้นมากับ Temperance นะคะ Devil ก็คือมันเป็นอะไรที่ dark dark หน่อยถ้าเป็นความหลงไหลความคลั่งไคล้ถ้าเป็นความรักก็จะเป็น อาจจะเป็นความรักลับๆนะคะต้องระวังคนที่จะเข้ามานะคะแต่ขอขยายดีกว่าเพื่อความชัดเจน เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินอ่าอย่าให้ให้ระวังถ้ามีใครชักชวนหรือร่วมลงทุนเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าจะได้เงินดีเงิน ง่ายนะคะเนี่ยแปดเหรียญที่จะได้เงินดีมีความมั่นคงให้คุณพิจารณาดีๆนะคะเพราะว่าอาจจะมีการหลอกลวงได้นะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะในบางคนที่ทำงานเยอะๆนะคะอย่างที่เป็นพลังงานของคุณนะคะที่ดูให้ตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่า ทำงานหนักทำงานเยอะให้คุณ ได้พักผ่อนบ้างนะคะให้คุณพักผ่อนบ้างนะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะรีแลกซ์บ้างเพราะว่า อาจจะเกี่ยวกับการปวดหัวหรือว่าความดันสูงหรือเส้นเลือดก็ได้นะคะเกี่ยวกับการทำงานการหาเงินเพราะดูมุ่งมั่นมากอันนี้ก็คือ passion ก็ได้นะคะ passion การทำงานการหาเงินของคุณนะคะ คุณจะ เขาเรียกว่ารายรับจะได้มาจาก สิ่งที่คุณทำนะคะเอาจริงๆโชคลาภเดือนนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยขึ้นแต่สิ่งที่คุณจะได้เนี่ย ก็คือสิ่งที่คุณทำเองนะคะจะได้นะคะจะได้ถ้าคุณลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับถ้าคุณทำเองก็คือทำด้วยความ รักทำด้วยความชอบของคุณงานที่คุณรักคุณชอบนะคะจะสร้างนำเงินมาให้คุณแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงบางคนถึงขั้นร่ำรวยได้เลยนะคะแปดเหรียญนี่ก็เกือบจะสิบเหรียญแล้วนะ นะคะเกี่ยวกับการงานการเงินเนาะ แล้วก็ระวังออนไลน์ชักชวนลงทุนนะคะดูให้ดีนะคะตามเฟซซึ่งมีลูกดวงมาปรึกษา ก็หลายคนเหมือนกันนะคะหลายเคสฉะนั้นระวังถ้าเราไม่รู้จักถึงแม้รู้จักก็ตามนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ความสำเร็จ ความรักการเฉลิมฉลองนะคะดูว่าจะ คืออะไรนะคะ เห็นไหมคะเป็นไพ่สีทองมาเลยสะท้อนการงานจริงๆด้วยนะคะของคุณมุ่งเน้นเรื่องการงานการเงินเยอะมากๆนะคะเดือนพฤศจิกายน เนี่ยมันทำให้เหนื่อยบางครั้งมันทำให้เครียดนะคะ อีกหนึ่งใบเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะเป็นยังไงอ่า The Star ใครที่มุ่งมั่นทำงานนะคะคือเดือนนี้ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะหลังจากที่คุณคิดแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะคือมันขึ้นเป็นไม้เท้าและเหรียญคือเยอะมากๆนะคะเยอะมากๆแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนเกี่ยวกับการพักผ่อนของคุณด้วยนะคะโดยเฉพาะความเครียดต่างๆแต่ว่าการเริ่มงานใหม่หรือการมุ่งมั่นของคุณเนี่ยนะคะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในชีวิตเลยนะถ้าใครเริ่มต้นใหม่บางคนนะคะถ้าคุณเหนื่อยคุณเบื่องานเดิมเหนื่อยจากงานเดิมที่มันเหนื่อยเกินไปแล้วได้เงิน เขาเรียกว่าไม่คุ้มค่าเหนื่อย บางคนเปลี่ยนงาน คุณจะได้งานนะคะบางคนไปสมัครงานอยู่รอคำตอบคุณจะได้รับคำตอบ yes นะคะก็คือคุณจะได้ทำงานใหม่เริ่มต้นใหม่หรือบางคนไม่ได้ออกจากงานไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นแต่มีความคิดมีไอเดียในการสร้างผลงานสร้างธุรกิจของตัวเองนะคะซึ่งทำได้เลยนะคะ เนี่ยมันจะมี คนช่วยเหลือสนับสนุนเราด้วยนะคะซึ่งอาจจะเป็นบางคนถ้ามีคู่มีคนรักก็คืออาจจะเป็นคนรักของเรานี่แหละนะคะหรือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนในครอบครัวช่วยเหลือสนับสนุนในความคิดของคุณ นะคะในความคิดความอ่านที่จะช่วยเหลือให้คุณเนี่ย ได้ เหมือนตั้งต้นเริ่มชีวิตใหม่ถ้าใครอยากเริ่มงานเริ่มชีวิตใหม่นะคะ ครอบครัวจะสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะจะมีความสุขจะมีการเฉลิมฉลองกันเลยนะคะหรือว่าเดือนนี้นะคะคุณอาจจะต้องได้พบปะกับครอบครัวมากขึ้นนะคะมีการเฉลิมฉลองหรือคุณเองที่ไปงานเฉลิมฉลองนะคะหรือแม้กระทั่งงานบุญนะคะ The Hermit สร้างบุญสร้างกุศลในช่วงนี้นะคะเนี่ยระวังความเครียดมันเหนื่อยมากๆนะคะ The Moon มีอะไรในใจนะคะให้พูดให้เปิดเผยให้ชัดเจน นะคะอย่าไปเก็บอะไรไว้เนาะเพราะว่ามันมีผล สุขภาพนะคะสุขภาพ เกี่ยวกับความเครียดเกี่ยวกับ การปวดหัวการนอนไม่หลับบางคนเนี่ยเป็นไมเกรนเลย นะคะ เนาะสุขภาพระวังด้วยแต่อย่างอื่นน่ะเชื่อไหมว่ามันดีมากๆนะคะดีมากๆเลยแค่ระวังเรื่องเรื่องเงินที่ใครจะจะมาชวนแต่ถ้าคุณใจแข็งอยู่แล้วอ่ะไม่มีทาง <laughs> นะคะไม่มีใคร ชวนคุณได้ขอให้เริ่มจากงานการสร้างงานสร้างเงินด้วยตัวเองก่อนนะคะมีที่ปรึกษาได้นะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวเราหรือคนที่ เป็นครูบาอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะแล้วก็ The Star เนี่ยสิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งที่มันอยู่ในใจสิ่งที่มัน คลุมเครือหรือความขุ่นข้องหมองใจนะคะมันจะค่อยๆกระจ่างชัดแจ้งถ้าคุณอยากรู้อะไรคุณจะได้จะได้รู้ถ้าใครปิดบังอะไรคุณคุณก็จะได้รู้นะคะหรือถ้าคุณมีความเครียดมากๆหรือคิดอะไรมากๆนะคะ คุณจะมีปัญญาเขาเรียกว่าปัญญาเกิด นะคะไม่ใช่ความฉลาดนะความฉลาดกับปัญญาคนละอย่างกันนะคะปัญญาคือเป็นปัญญาเป็นความรู้ภายในเนาะคุณจะได้รู้เนี่ยความชัดแจ้งกระจ่างแจ้งนะคะ The Star ก็มาวันที่ฟ้ามืดนะคะ พระจันทร์เนาะราชินีพระจันทร์ความไม่ชัดเจนความขมุกขมัวในใจนี่แหละหรือว่าแม้แต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะบางคนถ้าเป็นเรื่องเงินเออไม่รู้จะหาทางออกยังไงเดี๋ยวจะมีทางออกนะคะ เดี๋ยวจะมีทางออกเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคะแล้วก็ The Star ก็คือจงมีความหวังมีกำลังใจนะคะมีความหวังมีกำลังใจและสิ่งที่คุณสร้างมุ่งมั่นหรืออะไรที่คุณเริ่มต้นใหม่ๆเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะคะเชื่อไหมว่า มันจะสร้างผลงานอันโดดเด่นให้คุณนะคะบางคนมีชื่อเสียงได้เลยนะคะโดยเฉพาะงานออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน มันสร้าง passion สร้างคือสร้างจากหัวใจของเราเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณโดดเด่นมากๆเป็นตัวของตัวเองให้เยอะๆศรัทธาในชีวิตให้มากๆนะคะแล้วความทุกข์ความเศร้าอะไรที่ในใจของเราอ่ะ ปลดปล่อยบ้างพักผ่อนบ้างนะคะเพราะว่า ไพ่ The Star ก็คือการเยียวยาตัวเอง บางคนอาจจะเป็น อาจจะให้เวลาเยียวยาก็ได้นะคะหรือแม้แต่การทำงานที่เรารักเนี่ยก็เป็นการเยียวยาถึงแบบระดับจิตวิญญาณเราเลยนะบางคน ทำงานเหนื่อยมากไม่คุ้มค่าแล้วก็แบบสุขภาพเสียทั้งจิตและก็สุขภาพกายแต่ก็ยังทำอยู่อันนั้นคือการทำร้ายจิตใจวิญญาณตัวเองมากๆนะคะฉะนั้นถ้าใครยังออกไม่ได้จาก งานนั้นๆหรือสิ่งที่เราทำที่จะต้องเลี้ยงชีพเราก็คือหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะหรือถ้าใครมีความคิดมีไอเดีย งานของตัวเองนะคะให้เริ่มแล้วคุณจะเริ่มมีความมั่นคงในชีวิตเนี่ยความมั่นมั่นคงความมั่งคั่งขึ้นมาคู่กันเลยนะคะและเป็นหนึ่งไม้เท้าเป็นงานเป็นอะไรที่เราคิดเราสร้างสรรค์เป็นไอเดียของเราเอง นะคะหรือเป็นอะไรใหม่ๆนะคะมันจะสร้าง ชื่อเสียง นะคะบางคนก็ไม่ได้ว่าจะอยากได้ชื่อเสียงแต่ฉันอยากได้เงินนะคะคุณจะได้นะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นะคะแล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเดือนนี้หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของคุณนะคะซึ่งการเริ่มต้นครั้งนี้บางทีมันไม่ได้จะเร็วมากนะคะเพราะเป็นไพ่เหรียญ ความมั่งคั่งความร่ำรวยต่างๆนะคะเนี่ยมันเป็นไพ่เหรียญก็คือการ ค่อยๆเริ่มถักทอไปเรื่อยๆนะคะสร้างฐานไปเรื่อยนะคะแล้วมันจะมั่นคงเหนื่อยไหมก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ จงมีความหวังมีศรัทธานะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำไปมันไม่สูญเปล่านะมันค่อยๆถักทอไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีธนูนะคะในเดือนพฤศจิกาเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่การเริ่มต้นแล้วก็เป็นการออกจาก สิ่งความทุกข์นะคะความทุกข์ความ ไม่สบายใจนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามถ้าออกไม่ได้ก็คือคุณก็จัดการตัวเองได้นะคะเดือนนี้คุณจะเยียวยาตัวเองได้เพราะเป็นไพ่เยียวยาขึ้นมาตั้งสามใบเนี่ยแล้วก็เป็นสองดาบก็เป็นสี่ใบเพราะว่าเป็นคนที่แบบจัดการตัวเองก็ได้นะคะ ไพ่ไพ่ฤาษีนะคะไพ่ The Temperance ไพ่ The Star มาอีกนะคะก็คือคุณจะเยียวยาตัวเองได้แหละ นะคะต่อให้ทำได้ไม่ได้คือคุณก็จะพยายามเต็มที่นะคะ จริงๆคุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย บางคนรู้รู้ด้วยว่าจะต้องทำอะไรแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะยัง ออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้นะคะหรือว่าออกจากงานหรืออะไร สถานการณ์ยังไม่ได้นะคะแต่เดือนนี้คุณจะเริ่มนะคะคลี่คลาย Knight of Wands อัศวินไม้เท้านะคะ ก็ยังเป็นงานอยู่ เห็นไหมคะ ก็ยังเป็นงานอยู่ โอ้ บางคนอาจจะได้โยกย้ายนะคะ โยกย้ายงาน โยกย้ายที่อยู่ มีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงเป็นกงล้อแห่งโชคชะตา ถ้าใครจะเปลี่ยน ก็ ครั้งนี้นะคะ คุณก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ถึงไม่อยากให้มันเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนเพราะมันเป็นโชคชะตา มันห้ามไม่ได้ มันเกิดขึ้นเองนะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ Eight of Cups นะคะ เป็นไพ่ความรักความรู้สึก ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลง อ่า ถ้าพูดถึงนะ ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะมีความสุขใจมากๆนะคะ แล้ว The Wheel of Fortune อ่ะ มันก็เป็นเหมือน อ่า อสังหาเนาะ เป็นความมั่นคง มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ มีชีวิตที่ดี มีความมั่นคง มีความสุขกายสบายใจนะคะ Eight of Cups เป็นความสุขล้นเลยนะคะ Nine of Wands คือการที่ออกเดินทางนะคะ เดินทางไกล ทำงานไกล ไกลบ้าน ไกลที่ไกลถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ Wheel of Fortune ก็ไปไกลอยู่นะ <laughs> นะคะ ก็คือถ้ามันเกิดขึ้นนะคะ จงยอมรับมัน และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีมากๆของคุณเลยนะคะ เป็นไพ่ใหญ่เลยนะ เราดูแบบ ขนาดมองแค่ไพ่นะคะ ยังรู้สึกสบายสบายตาสบายใจมากๆนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือถ้าใครยังยึดยึดติดอยู่กับอารมณ์เดิมๆ หรือสถานที่เดิมๆ คอมฟอร์ตโซน นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่ความสุขเนี่ย ความสุข ความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ไม้เท้า ถ้าเป็นเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าทำงานต่างถิ่นต่างแดน ก็จะเป็นการดีมากๆนะคะ หรือเป็นการออนไลน์ก็ได้นะคะ มันทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เป็นปึกแผ่นนะคะ เป็น พื้นฐานชีวิตที่เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงเลย แต่ถ้าใครไม่ได้โยกย้ายถิ่นฐาน ไม่ได้โยกย้ายงาน ไม่ได้ไปไหนนะคะ ซึ่งแม่หมอก็จะ แนะนำเสมอว่าให้เดินทางให้ปรับเปลี่ยนพลังงานบ้างนะคะ ไปพักผ่อนบ้างนะคะ เปลี่ยนที่นอนบ้าง ไปเที่ยว ที่ไกลๆบ้างต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ เนี่ยเปลี่ยนที่นอนบ้าง แล้วมันจะเป็นการปรับพลังงาน เขาเรียกว่าตาม ทำโชคชะตาตามพลังงานชีวิตในช่วงนี้นี้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกลับมามีไอเดียบรรเจิด กลับมามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดี นะคะ ก็ขอให้ รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความสมหวังในชีวิตทุกประการเลยนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ